พ่อวัยห้าสิบแปดปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวโปรดในห้องนั่งเล่นท่ามกลางแสงแดดเย็นที่ลอดผ่านผ้าม่านบางๆเขาถือหนังสือพิมพ์อยู่ในมือแต่สายตากลับพร่ามัวจากความคิดเรื่องลูกสาวที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดโทรศัพท์ของเขาเพิ่งดังขึ้นเมื่อตอนเช้าเป็นเสียงของลูกสาวที่บอกเพียงสั้นๆว่าพ่อครับมีของส่งมาให้พ่อเดี๋ยวพ่อรอพัสดุอีกไม่กี่วันนะครับพ่อยิ้มเบาๆความอบอุ่นไหลเข้ามาในหัวใจความคิดถึงลูกสาว และความภูมิใจในตัวเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนเด็กอีกครั้งสามวันต่อมามีเสียงเคาะประตูดังขึ้นพนักงานส่งของถือกล่องพัสดุขนาดกลางไว้พ่อรีบลุกจากเก้าอี้รับกล่องอย่างตื่นเต้นกล่องถูกปิดด้วยเทปสีใสเรียบร้อยไม่มีร่องรอยการเปิดก่อนหน้าพ่อพยายามเดารูปร่างของสิ่งที่อยู่ข้างในกลิ่นกระดาษ และกลิ่นหนังบางเบาโชยออกมาเมื่อเขาแกะเทปออกทีละชั้นภายในกล่องเรียงรองเท้าหนังสีดำคู่ใหม่เอี่ยมอย่างเรียบร้อยพ่อค่อยๆถือรองเท้าขึ้นมากลิ่นหนังแท้ทำให้เขานึกถึงความทรงจำเก่าๆของชีวิตวัยหนุ่มรองเท้าที่ลูกสาวส่งมาเหมือนกับที่เธอเคยพูดถึงในการโทรศัพท์ว่าพ่อควรมีรองเท้าดีๆสักคู่พ่อยิ้มด้วยความดีใจน้ำตาไหลเบาๆเพราะความรู้สึกของการได้รับความใส่ใจจากลูกสาวทำให้เขารู้สึกอบอุ่น วันเวลาผ่านไปสามเดือนเต็มพ่อวางกล่องรองเท้าไว้บนตู้เก็บของมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นเขาไม่ได้แตะมันอีกเพราะงานสวนงานบ้าน และการไปเยี่ยมเพื่อนบ้านทำให้เขามีภารกิจมากมายแต่ทุกครั้งที่เดินผ่านกล่องนั้นสายตาก็ยังชำเลืองมองด้วยความสงสัยบางอย่างที่ไม่รู้ตัวในวันหนึ่งขณะที่พ่อกำลังจัดตู้เก็บของเตรียมจัดบ้านใหม่เขาตัดสินใจเปิดกล่องรองเท้าอีกครั้ง เพื่อเช็คว่ารองเท้าสภาพเป็นอย่างไรเขาหยิบกรรไกรตัดเทปอย่างระมัดระวังแล้วค่อยๆเปิดฝากล่องแต่เมื่อสายตาของเขาสบกับสิ่งที่อยู่ภายในกล้ามเนื้อในร่างกายเกร็งทันทีมือสั่นเทาพ่อถึงกับผงะรองเท้าไม่ได้เป็นรองเท้าธรรมดาเหมือนที่เขาคิดรูปร่างของรองเท้าดูเหมือนถูกปรับแก้บางอย่างมีรอยเย็บแปลกๆบริเวณขอบด้านในภายในรองเท้ามีกระดาษบางๆและเศษวัสดุเล็กๆที่คล้ายชิ้นส่วนของสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในรองเท้าพ่อก้มลงสูดกลิ่นเล็กน้อยความรู้สึกหนาวสั่นแล่นขึ้นตามกระดูกสันหลังเขารีบวางรองเท้าลงและก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงมือสั่นเขานั่งลงบนเก้าอี้ขณะหายใจลึกๆพยายามทำใจให้สงบความคิดวิ่งวนไปมาระหว่างความรักและความสงสัยความทรงจำเกี่ยวกับลูกสาวกลับเข้ามาในหัว เธอเป็นคนดีรักพ่อเสมอไม่มีเหตุผลที่จะทำให้พ่อกลัวแต่สิ่งที่อยู่ในกล่องชัดเจนเกินกว่าที่จะมองข้ามได้พ่อรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันทีเสียงตำรวจชายปลายสายฟังอย่างใจเย็นแต่เต็มไปด้วยความสนใจพ่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ตอนที่ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาววันรับกล่องไปจนถึงตอนที่เปิดกล่องครั้งแรกและวางไว้โดยไม่ได้แตะเป็นเวลาสามเดือนตำรวจสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะของรองเท้ารอยเย็บและเศษวัสดุที่พบพ่อตอบทุกคำถามด้วยความแม่นยำที่สุดเท่าที่จะทำได้ตำรวจแจ้งว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาที่บ้านเพื่อตรวจสอบกล่อง และเก็บหลักฐานพ่อตัดสินใจไม่ยกกล่องไปไหนเองรอเจ้าหน้าที่มาถึงขณะที่นั่งรอความคิดกลับวนมาที่ลูกสาวอีกครั้งพ่อเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับการส่งพัสดุครั้งนี้เขานึกถึงข้อความสั้นๆจากลูกสาวการโทรศัพท์ที่ดูรีบร้อนความจริงใจของเธอที่เขารู้สึกได้แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากล เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพวกเขาใส่ถุงมือ และเปิดกล่องตรวจสอบอย่างระมัดระวังกลิ่นหนัง และกลิ่นเคมีบางอย่างลอยขึ้นมาเจ้าหน้าที่มองหน้ากันอย่างเคร่งเครียดใช้ไฟฉายส่องภายในรองเท้าพ่อยืนอยู่ข้างๆรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นหลังจากตรวจสอบเศษวัสดุและกระดาษบางๆที่อยู่ในรองเท้าเจ้าหน้าที่แจ้งพ่อว่าอาจมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีบางอย่างพ่อไม่อยากเชื่อหูตัวเองแต่ทุกอย่างชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้เขาเริ่มสงสัยว่าพัสดุนี้ไม่ได้มาจากลูกสาวโดยตรงแต่ถูกส่งมาจากบุคคลที่ไม่หวังดีใช้ความไว้ใจของเขาเป็นเครื่องมือตำรวจบันทึกหลักฐานทั้งหมดและเก็บรองเท้าไว้เพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมพ่อเริ่มทบทวนเหตุการณ์ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ข้อความสั้นๆของลูกสาวการโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมีร่องรอยความผิดปกติพ่อรู้สึกถึงความละอายใจเล็กๆที่ไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองในขณะที่เจ้าหน้าที่สอบสวนบ้านใกล้เคียงพ่อเริ่มเข้าใจว่าความจริงอาจซับซ้อนกว่าที่เขาคิดกล่องรองเท้าธรรมดาธรรมดาที่เขาเคยมองว่ามาจากลูกสาวอาจเป็นกับดักอันตรายที่ใครบางคนวางไว้เพื่อให้เขาเปิดด้วยตัวเอง พ่อเฝ้ารอการสอบสวนอย่างใจจดใจจ่อรู้สึกว่าชีวิตในสามเดือนที่ผ่านมาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากความสุขและความอบอุ่นกลายเป็นความสงสัยและความหวาดกลัวแต่ในขณะเดียวกันพ่อก็รู้ว่าการตัดสินใจเปิดกล่อง และแจ้งตำรวจทันทีเป็นสิ่งที่ถูกต้องความกล้า และสติของเขาอาจช่วยป้องกันไม่ให้เรื่องร้ายเกิดขึ้นกับคนอื่น ทุกครั้งที่พ่อมองกล่องรองเท้าความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความรักความกังวล และความกลัวยังคงอยู่เขาเริ่มเรียนรู้ว่าความเชื่อใจต้องมาพร้อมกับความระมัดระวังโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่คาดไม่ถึง และแม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนบริสุทธิ์ที่สุดก็อาจซ่อนอันตรายไว้ภายใน พ่อค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมจับแก้วน้ำขึ้นมาดื่มสติเริ่มกลับคืนเขารู้ว่าตัวเองต้องอดทน และรอผลสอบสวนจากตำรวจขณะเดียวกันก็ต้องคอยติดต่อกับลูกสาว เพื่อให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายพ่อเริ่มจดบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่ได้รับโทรศัพท์วันรับกล่องไปจนถึงวันเปิดกล่องอีกครั้งการจดบันทึกช่วยให้เขาไม่หลงลืมรายละเอียดใดๆซึ่งอาจมีประโยชน์ต่อการสอบสวนความรู้สึกผสมปนเปกันของความรักความกังวล และความหวาดกลัวยังคงอยู่ในใจพ่อเขาพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเตรียมตัวรับมือกับทุกความจริงที่จะตามมา พ่อวัยห้าสิบแปดปีไม่เคยคิดว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและความคิดวุ่นวายจนไม่สามารถนอนหลับได้เรื่องเริ่มต้นจากสิ่งที่ดูเหมือนของขวัญธรรมดาจากลูกสาวที่เขารักมากวันหนึ่งหลังเลิกงานทำสวน และงานบ้านเขาได้รับโทรศัพท์จากพนักงานส่งของแจ้งว่ามีพัสดุส่งถึงบ้านกล่องถูกส่งมาที่บ้านโดยไม่มีร่องรอยผิดปกติพ่อรับกล่องด้วยความตื่นเต้นคล้ายกับเด็กชายที่ได้รับของขวัญวันเกิดภายในกล่องเป็นรองเท้าหนังสีดำคู่งามขนาดพอดีกับเท้าของเขาพ่อหยิบขึ้นมาสูดกลิ่นหนังแท้ความนุ่มและสัมผัสที่เรียบลื่นทำให้เขายิ้มออกมาน้ำตาไหลเบาๆจากความอบอุ่นใจ และความรักที่ลูกสาวใส่ใจพ่อวางรองเท้าไว้ข้างเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นโดยไม่ทันคิดว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องอาจซ่อนความลับบางอย่าง สามเดือนผ่านไปวันหนึ่งพ่อกำลังจัดตู้เก็บของมองไปที่กล่องรองเท้าที่วางอยู่มุมหนึ่งของห้องเขาตัดสินใจเปิดดูอีกครั้งความอยากรู้ และความสงสัยบางอย่างแทรกเข้ามาในใจ เมื่อเขาค่อยๆแกะเทปออกทีละชั้น แต่ทันทีที่เขาสบกับสิ่งที่อยู่ภายในกล้ามเนื้อ ในร่างกายเกร็งมือสั่น และหัวใจเต้นแรง รองเท้าที่เขาคิดว่าจะเป็นของขวัญธรรมดากลับซ่อนสิ่งผิดปกติอยู่ภายในรอยเย็บที่ผิดปกติเศษวัสดุเล็กๆ ที่คล้ายชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิต หรือบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบาย ได้พ่อเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกใช้ความสงสัย และความกลัวปะปนกันอย่างไม่สามารถแยกได้เขารีบวางรองเท้าลง และนั่งลงเพื่อรวบรวมสติ ทันใดนั้นพ่อตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจโดยไม่รอช้า เพราะสัญชาตญาณบอกเขาว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียงตำรวจปลายสายฟังอย่างใจเย็น และบอกให้เขารอเจ้าหน้าที่มาถึงบ้าน เพื่อเก็บหลักฐานพ่อพยายามทำใจให้สงบแต่ความกังวล และความกลัวกลับเพิ่มขึ้นทุกวินาที เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงพวกเขาเริ่มตรวจสอบกล่อง และรองเท้าอย่างละเอียดใส่ถุงมือ และใช้ไฟฉายส่องภายในรองเท้ากลิ่นหนัง และกลิ่นเคมีบางอย่างลอยขึ้นมาเจ้าหน้าที่บางคนทำหน้าเครียดขณะที่พ่อยืนอยู่ข้างๆรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเจ้าหน้าที่เก็บเศษวัสดุ และกระดาษบางๆภายในรองเท้า เพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ ในระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบพ่อเริ่มนึกย้อนถึงการติดต่อของลูกสาวข้อความสั้นๆที่เธอส่งมาการโทรศัพท์ที่ดูรีบร้อนทุกอย่างเริ่มดูผิดปกติพ่อรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเขาตระหนักว่ากล่องพัสดุนี้ไม่ได้มาจากลูกสาวโดยตรงแต่มีบุคคลอื่นที่อาศัยความไว้ใจของเขาเป็นเครื่องมือตำรวจแจ้งว่าการตรวจสอบเบื้องต้นพบร่องรอยที่บ่งชี้ว่ารองเท้าคู่นี้อาจถูกใช้ซ่อนสิ่งผิดกฎหมายหรือเป็นชิ้นส่วนของคดีอาชญากรรมบางอย่างพ่อแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองความอบอุ่น และความรักที่เขารู้สึกเมื่อรับรองเท้าแรกกลายเป็นความหวาดกลัวและความสับสนใจทันทีพ่อเริ่มสงสัยและทบทวนทุกเหตุการณ์ตั้งแต่สามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ข้อความสั้นๆของลูกสาวการโทรศัพท์การสั่งซื้อพัสดุทุกสิ่งเริ่มมีร่องรอยความผิดปกติเขารู้สึกเสียใจ และตกใจที่ความเชื่อใจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหลักฐานและบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดพ่อให้ข้อมูลทุกอย่างเท่าที่จำได้ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับโทรศัพท์วันรับพัสดุไปจนถึงวันเปิดกล่องอีกครั้งความแม่นยำในคำให้การของเขาเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยในการสอบสวนในช่วงเวลาที่รอผลสอบสวนพ่อเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวมากขึ้นทุกคนที่เข้ามาในบ้านเขามองพฤติกรรม และการกระทำของพวกเขาอย่างละเอียดความกลัว และความระมัดระวังเข้ามาแทนที่ความไว้วางใจที่เขามีต่อคนรอบข้าง พ่อเริ่มจดบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันการจดบันทึกช่วยให้เขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างไว้ และเป็นหลักฐานสำคัญต่อการสอบสวนพ่อรู้ว่าความจริงอาจซับซ้อนกว่าที่เขาคิดและอาจมีบุคคลหลายคนที่เกี่ยวข้องความคิดของพ่อวงเวียนอยู่กับลูกสาวเขาต้องแน่ใจว่าเธอไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายพ่อเริ่มติดต่อเธออย่างระมัดระวัง เพื่อให้แน่ใจว่าเธอปลอดภัยและเพื่อรวบรวมข้อมูลว่าใครเป็นผู้ส่งพัสดุจริงๆระหว่างการสอบสวนพ่อเริ่มสังเกตพฤติกรรมของผู้คนรอบตัวทุกสายตาทุกคำพูดทุกการกระทำของคนใกล้ตัวเริ่มมีความหมายเขาเรียนรู้ว่าความเชื่อใจต้องมาพร้อมกับความระมัดระวังโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่อาจใช้ความรักและความไว้ใจเป็นเครื่องมือพ่อเฝ้ารอผลตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่อย่างตึงเครียดรู้สึกว่าชีวิตที่เคยสงบสุขกลับเต็มไปด้วยความตื่นตัว และความระแวดระวังเขาพยายามทำใจให้เข้มแข็ง เพื่อรับมือกับความจริงที่จะตามมา ในช่วงเวลาว่างพ่อมักนั่งคิดถึงความสัมพันธ์กับลูกสาวความรัก และความผูกพันที่มีมาตลอดตั้งแต่เธอยังเด็กพ่อรู้สึกขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ปกป้องเธอ และทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มที่แม้จะถูกหลอกใช้โดยบุคคลอื่น ทุกครั้งที่พ่อมองกล่องรองเท้าความรู้สึกผสมปนเปกันระหว่างความรักความกังวล และความหวาดกลัวยังคงอยู่เขาพยายามทำความเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด และเตรียมตัวรับมือกับทุกความจริงที่ตำรวจจะเปิดเผย พ่อเริ่มตระหนักว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของรองเท้า แต่เป็นเรื่องของความเชื่อใจความรัก และการถูกหลอกใช้เขาเรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนบริสุทธิ์ที่สุดอาจซ่อนอันตรายไว้ภายใน และการระมัดระวังเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่รัก พ่อใช้เวลาในการทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับโทรศัพท์วันรับพัสดุ และวันเปิดกล่องอีกครั้งทุกความทรงจำช่วยให้เขาเข้าใจความซับซ้อนของเหตุการณ์ และเตรียมพร้อมรับมือกับความจริงที่อาจเกิดขึ้น ขณะรอผลสอบสวนพ่อมองไปรอบบ้าน และเริ่มวางแผนว่าจะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร เขาไม่อยากให้ความหวาดกลัวเข้าครอบงำชีวิต แต่ก็ไม่สามารถมองข้ามความจริงที่เกิดขึ้นได้